นี่คือทั้งหมดที่เราทดลองในวันนี้นะครับหกอย่างหกแบบนะปากกาหมึกซึมธรรมดาครับ ปากกาเขียนซีดี เขียนไปเลยขีดไป liquid ครับ liquid paper พวกหมึกพวกนี้แล้วกันนะหมึกน้ำ เมจิกของลูกแล้วกันครับแต่ ปากกาไว้บอร์ดครับ ไว้บอร์ดสุดท้ายครับ permanent ไปไปดูครับว่าเราใช้อะไรลบมันได้บ้าง
riderauto TV.
โยสวัสดีครับ riderauto TV ครับวันวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีทำความสะอาดรอยเปื้อนต่างๆที่อยู่บนของเล่นของเราให้เพื่อนๆได้รู้กันครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเคยซื้อของเล่นมือสองมาจากตามโกดังนั้นแล้วมันก็จะมีรอยต่างๆออกมาอย่างนี้อย่างเนี้ยเห็นต้นคลิปแล้วใช่ไหมที่ผมเอาปากกาสีต่างๆขีดไว้แบบนี้ครับมีลิคง liquid อ่าแล้วต้องมารู้จักรอยต่างๆก่อนครับ รอยสำหรับผมนะ รอยเปื้อนรอยต่างๆของของเล่นเนี่ยผมแยกเป็นสามอย่างครับ อย่างแรกเลยคือรอยถลอก รอยถลอกของเล่นน่ะมันคือเวลาของเล่นเราไปถู กับ กับพวกแบบของแข็งของอะไรเนี่ยสีที่เคลือบอยู่เนี่ยมันจะถลอกออกไปเลย รอยถลอกแบบเนี้ย เช็ดไม่ออกซ่อมไม่ได้เพราะว่าสีมันหายไปแล้วครับมันกินสีไปแล้วเนี่ยอย่างตรงนี้เห็นไหมหรืออย่างแถวๆเนี้ยเห็นปะ อย่างเงี้ย พวกอาวุธเนี่ยจะเป็นบ่อย คือมันจะถลอกแบบกินเนื้อสีเข้าไปเลยให้เห็นสีพลาสติกข้างใน อย่างนี้คือ ทำความสะอาดไม่ได้ต้องซ่อมโดยการแต้มสีอย่างเดียวนะครับ รอยที่สอง สำหรับของเล่นก็คือรอยสีเมจิก รอยสีปากกาเมจิกญี่ปุ่นเนี่ยบางทีเขา mark มาเหมือนเขา mark ของของขึ้นโกดังของอะไรเงี้ยเขาชอบใช้ปากกาสีทองสีหรือสีเงิน mark มาที่บ้านไม่มี ตอนนี้ก็เลยไปหาพวก ของไอ้ปากกาต่างๆที่มันอยู่ในบ้านเราที่เรามีโอกาสจะโดนจะเจอกันอย่างพวกเนี้ย permanent whiteboard ปากกาลูกลื่น liquid เมจิกหรือก็ปากกาเขียนซีดีเนี่ยผมก็ลองเอามาลองลองทำเป็นขีดให้ mark ให้ดูเลยว่าเราจะเอามันออกได้ไหม แล้วก็อย่างที่สามครับ นั่นคือรอยกาวสติกเกอร์ เวลาเพื่อนๆซื้อของมือสองญี่ปุ่นมาเนี่ยบางทีมีมันมีสติกเกอร์ราคาแปะอยู่เคยเห็นไหมเวลาเราลอกสติกเกอร์ราคาปุ๊บเนี่ยมันจะมีสติกมันจะมี มันจะมีกาวค้างอยู่ การแกะสติกเกอร์เนี่ยข้อควรระวังมากที่สุดก็คือ ถ้าสติกเกอร์มันแปะอยู่บนกล่องของเล่นกระดาษเนี่ยห้ามเอาสเปรย์อะไรก็ตามไปพ่นนะ เพราะว่าพ่นปุ๊บกระดาษมันจะด่างครับมันจะซึมเนื้อสเปรย์พวกนี้มันจะซึมเข้าไปในกระดาษมันจะด่างเสียเลยวิธีแกะเนี่ยเราต้องใช้แบบ ค่อยๆใช้เล็บแงะอย่างเดียว ค่อยๆแงะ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 ออกอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าถ้ากันเนี่ย ถ้าพ่นเนี่ย ไม่พ่นในนี้น่าเสียดายของ วันนี้ดูเห็นไหม เห็นปะกระดาษมันจะด่าง มันจะซึมมาในเนื้อกระดาษครับ หรือจะเป็นสเปรย์นี่ก็เหมือนกัน เนี่ยเหมือนกันครับ กระดาษจะด่างแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวกล่องของเล่นแล้วพวกเนี้ยเสียหมดเลย ผมเคยลองแล้วแบบพลาดเสียด่างหมดเลย อันนี้มันคือ sticker remover มันคือที่ล้างสติ๊กเกอร์ ผมซื้อจากญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นเขาใช้แบบนี้กัน วิธีใช้ก็คือ นี่มันจะให้ไปที่ขูดมา วิธีใช้ก็คือพ่นไปเลย พ่นไปที่พื้นสติ๊กเกอร์ครับ พ่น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  แล้วใช้ตัวตัดอันเนี้ย ตัวถูเนี่ย ถู สมมติสมมติตรงนี้เป็นสติ๊กเกอร์นะ สมมติตรงนี้เป็นสติ๊กเกอร์ก็พ่น พ่น มันก็จะเป็นแบบเป็นฟองๆหน่อย แล้วก็เอาตัวเนี้ยถู ปืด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  ไล่ออกไป ถามว่ามันดีไหม ตัวผมไม่ค่อยชอบ ผมว่ามันล้างไม่หมด ล้างแล้วมันยังเหนียวอยู่ มันยังมีคราบสติ๊กเกอร์อยู่ ดังนั้นถ้าใครมีก็ลองใช้นะครับ แต่ถามว่าต้องหามาใช้ไหม อันนี้ไม่แนะนำ ไม่ work นะ
แล้วใช้อะไรดีครับ
แล้วอะไรที่มัน work ผมแนะนำการทำความสะอาดคราบสติ๊กเกอร์และสีเมจิกต่างๆ สีเปื้อนต่างๆ ด้วยสองชิ้นนี้ครับ มี option สองอย่างให้เลือก นั่นคือ หนึ่ง ครีมเซคีน และ สอง ซี อาร์ ซี มันเรียก Contact Cleaner แบบนี้ สองอย่างเนี้ยเราหาได้ตามห้างทั่วไป เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้เซคีน เซคีนมันเป็นครีม อันนี้มันเก่าแล้วนะ ออกมาเนี่ยมันน่าจะเป็นครีมขาวๆ แต่นี่มันมันดูมันเก่ามาก มันออกเป็นเหลืองมากแล้ว แต่มันใช้ได้อยู่ มันเป็นครีมลบรอย เขาเรียกว่าครีมทำความสะอาดอเนกประสงค์ครับ แบบนี้ มันลบได้ทุกรอย ลิคงลิควิดลบได้หมด เดี๋ยวผมลองให้ดู กับอีกอันนึงเนี่ย ซี อาร์ ซี ปัจจุบันผมชอบใช้อันนี้มากกว่า Contact Cleaner มันเป็นพวกแบบล้างน้ำมันล้างคราบน้ำมัน อันนี้หาได้ตามพวกแบบร้าน ดี ไอ วาย ร้านมือสอง ราคาประมาณมีตั้งแต่ห้าสิบบาทขึ้นไปขวดเล็กๆก็ได้ครับ อันเนี้ยมันมีหัวมันเป็นหัวสเปรย์แล้วก็ฉีดเข้าไปเลย ข้อดีของเจ้า ซี อาร์ ซี ก็คือ มันฉีดไปตรงที่ที่เราต้องการได้เลยครับ มันฉีดแบบปื๊ดได้เลย แต่ว่า แต่แต่เซครีมมันทำไม่ได้ไง เพราะว่าเวลาเราจะใช้อ่ะ เราป้ายครีมใช่ไหม ป้ายครีมแล้วไปถู ครีมเนี่ยบางทีมันไปมันไปหมกแบบมันไปติดอยู่ในร่องพวกนี้ครับ ร่องของเล่น นอกชิ้นนอกจากรอยที่เปื้อนที่เราต้องการอ่ะ บางทีมันเช็ดออกไม่หมด ปัจจุบันก็เลยไม่ได้ใช้ตัวเซครีมนะ อันนี้คือเซตหนึ่งของหกอย่าง เราก็ต้องสร้างอีกเซตหนึ่งมา สีเมจิก ป้าบเข้าไป เมจิก ซีดี lighter ไป อ่ะ ปากกา ตึ๊ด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 ติดมาปากกา อ่ะไม่เป็นไรปากกาไม่ซีเรียสแล้วกันนะปากกาอ่ะปากกาปากกา liquid paper ก็นี่ liquid ปึ๊บ อ่าเยอะหน่อย ก็สำหรับบ้านไหนที่มีลูกซนๆเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาพวกนี้บ่อย แล้วก็อ่า whiteboard whiteboard เอาตรงยางๆนี่เลยแล้วกันเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองดูมันหมดไหมเอาไวท์บอร์ด แล้วก็ permanent permanent ใช้หัวใหญ่ดีกว่า permanent permanent อ่ะตรงนี้ permanent นี่ permanent โอเคครับ ก็ เป่าไว้แห้ง เสกให้รอยเปื้อนพวกนี้มันหายออกไปจากของเล่นที่เรารักกันดีกว่าครับไป เห็นไหมครับเซคีน มันล้างได้ออกหมดเลยนะ permanent เนี่ยออกหมดถ้าถ้าขัดเพิ่มกว่านี้ก็จะออกครับอันนี้มันแบบเหลือจางๆนิดๆช่างมันเสียเวลาอ่ะฮะไม่จงเมจิกปากกาเนี่ย เฮี้ยนเลยนะเห็นไหมครับ สะอาดเอี่ยมเลย liquid เนี่ยก็ออกแต่ว่าต้องต้องแปะเซคีนให้มันชุ่มๆหน่อยแล้วก็แบบเหมือนเหมือนแช่มันไว้หน่อย แต่ว่าเดี๋ยวถือว่ามันออกแล้วกัน นะแล้วผมจะข้ามไปเลยใช้ ซี อาร์ ซี เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลาแล้วไปดู ซี อาร์ ซี กันดีกว่าครับ ทีนี้เรามาใช้ Contact cleaner ครับ Contact cleaner ในการล้างพวกนี้กันนะอันนี้มันยี่ห้อ ซี อาร์ ซี อ่ะถ้ายี่ห้ออื่นก็ได้ใช้ได้เหมือนกันขอให้มันเป็น Contact cleaner พวกเขาเรียกว่าน้ำน้ำยาทำความสะอาดคราบน้ำมันคราบเขม่าอเนกประสงค์ Contact cleaner นะครับ อ่ะ พ่นไปเลยพ่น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 เข้าไป แล้วเราก็ ถูไปเลยถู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  เนอร์เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็น กึ่งกึ่งแอลกอฮอล์อ่ะดังนั้นสักพักมันก็จะระเหยไปครับถึงเราเช็ดไม่หมดเนี่ยเดี๋ยวมันก็หายไปอยู่ดี แทนแทน เห็นไหมครับเอี่ยมสะอาดรอยที่เคยมีไม่ว่าจะเป็นรอย liquid รอยปากกา permanent อะไรก็ตามเนี่ยออกหมดเลย แล้วที่มันแจ๋วคือผมจะให้ดูนี่นะ เห็นพื้นผิวไหมเห็นพื้นผิวของเล่นเราไหม เห็นไหมครับอันนี้เป็นรอยรอยทินเนอร์เดิมไม่เกี่ยวนะเห็นไหมครับพื้นผิวของเล่นเรามันไม่ได้เสียหายเลย สีที่เคลือบของเล่นเนี่ยเรายังอยู่เหมือนเดิม เห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นครีมเซคีน หรือจะเป็น ตัว ซี อาร์ ซี Contact Cleaner เนี่ย ผิวยาง ผิวยางผิวพลาสติกผิวอะไรไม่ได้เสียหายเลยครับ เจ๋วมากเจ๋วมาก สรุปนะครับ ถ้าถามผมนะ วิธีทำความสะอาด ของเล่นวิธีเช็ดรอยลบรอยเปื้อน พวกปากกาเมจิก สีเมจิกที่ติดมากับของเล่น หรือจะเป็นคราบสติ๊กเกอร์เนี่ย ตัวผมอะแนะนำสองตัวนี้นะครับ เซคีนกับ Contact Cleaner นะ เซคีนเนี่ยจำไม่ได้ว่ามันมันลบไอ้สติ๊กเกอร์เหนียวๆได้ไหมแต่ Contact Cleaner เนี่ยลบได้แน่นอนพ่นไปแล้วก็เอามือค่อยๆปาดออก ออกแน่นอนครับ นะ Contact Cleaner แบบนี้ตามร้าน DIY ตาม Home Pro มีขายนะครับ โอเค ก็ สำหรับคุณที่ถามมาผมตอบคำถามแล้วนะครับ เพื่อนๆได้มีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าผมรู้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะ หรือถ้าไม่รู้ก็จะไปหาข้อมูลมาให้เท่าที่ทำได้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรา riderauto tv ด้วยนะครับ แล้วพบกับเทคนิคดีๆ ในการดูแลของเล่น ในการรื้อของเล่น หรือในการเล่นของเล่นให้มันสนุกมากขึ้นกว่าเดิม กับพวกเรา riderauto TV ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เอ้า <laughs> การทดลองใช้สเปรย์ ล้างสติ๊กเกอร์ ล้างคราบสติ๊กเกอร์ แล้วก็ contact cleaner ให้ดูครับ ฝากล่องพลาสติกอีเกียครับ ก็คือเป็นสติ๊กเกอร์ติดบนพลาสติกก็อนุโลมได้ว่าเป็นเหมือนของเล่นเราอะนะ ผมจะทดลองใช้เจ้าไอ้เนี่ยครับ Loctite ก็คือ sticker remover ที่ซื้อจากญี่ปุ่นน่ะ มาทดลองแกะให้ดูกัน แบบนี้ วิธีทำก็คือพ่นพ่นเข้าไป พ่น แล้วก็ พอชุ่มปุ๊บก็เอาตัวเนี่ยถูออก มันก็จะค่อยๆอ่ะ ข้อเสียของเจ้านี่คือ remover ไอ้คลีสเปรย์เนี่ยมันเป็นน้ำมันเห็นไหมครับ มันจะมันๆเนี่ย ติดมือ มัน ไม่ค่อย work เนี่ยเลอะเทอะหมด เนี่ยโอเค ออกหมดแล้วครับ แล้วก็เช็ด อ่ะทีนี้มาดูเจ้า Contact Cleaner น้ำยาทำความสะอาดคราบน้ำมันอเนกประสงค์เนี่ยกับอ่าสติ๊กเกอร์กัน ดูว่ามันจะออกดีไหม สติ๊กเกอร์ราคานะ พอแกะออกมาแล้วมันจะเหลือแบบ เหนียวๆแบบเนี้ยเห็นไหมครับ ค้างๆแบบนี้นะ ถ้าเป็นไอตัว Sticker Remover เนี่ยออกปุ๊บไอ้ค้างๆไอ้เหนียวๆนี่ก็ยังมีอยู่ติดอยู่ เป็นสี่เหลี่ยมติดอยู่เลยแต่ถ้าใช้ ซี อาร์ ซี นะพ่นเข้าไปป้าบ แกะก่อน พอเราแกะตัวกระดาษออกปุ๊บ แล้วเอา เดี๋ยวเช็ด ถ้าเป็น ซี อาร์ ซี ครับ ไอ้รอยเหนียวเหนียวเนี่ย อันนี้มันกล้องมันอาจจะมองไม่เห็นเป็นกระดาษใส ไอ้คราบเหนียวเหนียวมันจะไม่เหลือเลยครับ สะอาดเอี่ยม แบบนี้เลยนะเห็นปะ เอี่ยมหายไปหมดเลยแบบไม่มีกาวไม่มีแบบไม่มีรอยร่องรอยเหลืออยู่ว่าเคยมีกาวมาก่อน เนี่ยครับ